สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ได้ไป Easy Run กันครับ สักหนึ่งชั่วโมง วิ่งแถวบ้าน แถวบ้านก็คือ ซอยวันนิดหนึ่ง คู่ขนานกับถนนทรงวาด ข้างหน้าก็จะเป็น อะไรวะ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปเยาวราชนี่ เดี๋ยวเราไปจุดเริ่มต้นกัน รูทนี้ก็จะเป็นรูทประจำผมนะครับ เอาไว้วิ่งซ้อม ปกติจะไปสวนลุมสวนเบญ แต่ว่าจากเนี้ยไปขับรถไปก็รถติด พระรามสี่ติดมาก ก็เลยอ่ะไหนๆแถวบ้าน ตอนสักสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยรถก็เริ่มน้อยละ รถน้อย สวัสดีครับ ไฟหายเอามาเอาใหม่รถน้อย นี่รถรถเริ่มน้อยละไปไปจุดสตาร์ทกัน นี่ครับ จุดสตาร์ทผม คือ ซอยนี่เขาเรียกว่าซอย คลองถมปทุมคงคา ซอยคลองถมปทุมคงคาคือซอยนี้ จุดสตาร์ทเนี่ย มันจะเป็นทางยาวโล่งๆยาวไปเลย ชิลอาจจะไป warm up โอเคครับ มา มาเริ่มวิ่งกัน ก็เอ่อวันนี้วิ่ง easy นะครับหนึ่งชั่วโมง route แถวบ้านครับ นี่วัด นี่คือวัดปทุมคงคา ราชวรวิหารนี่ครับ นี่ แล้วก็เส้นทางวิ่งผมก็คือ ตรงนี้ นี่ ตรงไปเลยยาว แล้วก็เลี้ยวขวา จะไปออกตัวโอเดียนนะครับ แล้วก็ขวามาอีกก็จะวนอย่างเงี้ย วนไปสักยี่สิบรอบห้าสิบกิโลพอดี ไป มา จี พี เอส จับแล้ว โอเค ไป ไปกัน เริ่มได้ไปนี่เพจ Easy ก็ประมาณสักเพจห้านะครับ ไปด้วยกัน นี่ก็เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกปล่อยๆไป แล้วก็ ที่นี่มีข้อดีอย่างหนึ่ง มันจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มันจะมีลมเย็นๆ พัดมา วิ่งแล้วก็สบายดีครับ ไป นี่ครับ วงเวียนโอเดียน ข้างหน้าเป็นวงเวียนออปติมัสพรามครับ นี่ แล้วก็ ตรงไปยาวๆ ต้องวิ่ง ชิดถนนไว้ครับ แล้วก็หูฟังไว้ว่า ข้างหลังจะมีรถหรือมอเตอร์ไซค์เข้ามาใกล้หรือเปล่าค่อย ถ้าเขา ชิดมากก็ขึ้นฟุตบาท ถ้าไม่ชิดมากก็วิ่งตรงนี้ฮะ ริม ชิด ขอบที่รถเขาจอดกัน พอมาถึง ตรงจุดสตาร์ท เราก็วิ่งตรงไปครับ ก็คือวิ่ง รอบรอบใหญ่เลย วิ่งตรงไป พอถึงเซเว่นก็เลี้ยวขวา เข้าถนนทรงสวัสดิ์ ไปเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาก็เป็นทางตรงยาวๆเลยไปเยาวราช แล้วก็ไปครับ นี่ นาฬิกาบอกครบหนึ่งกิโล โอเคแล้วก็วนอย่างเงี้ยฮะ สิบรอบ ถ้าวิ่งรอบใหญ่เนี่ยสิบรอบ ถ้าวิ่งรอบเล็กข้างในเนี่ย ยี่สิบรอบ รอบใหญ่จะวิ่ง หลังจากสองทุ่มครึ่งหรือสามทุ่มเป็นต้นไปเพราะว่า รถมันจะน้อย เนี่ยครับถนนมันจะโล่งมันจะวิ่งได้ แต่ถ้าวิ่งสักทุ่มหนึ่งเงี้ย เส้นเนี้ย รถจะเยอะอยู่ เราต้องวิ่งข้างใน แต่ผมชอบวิ่ง ข้างนอกครับ เพราะว่าถนนถนนมันเรียบกว่า เนี่ย พอถึง แยกนี้ก็ เลี้ยวขวานี่ครับ พอเลี้ยวขวาเข้ามาก็ตรงเลยฮะ อ่ามีกระบะมาพอดีแล้วก็ชิดขอบนะครับชิดชิดขอบไว้ ก็เลี้ยวซ้าย เนี่ยก็ตรงไปฮะข้างหน้าก็เป็น วงเวียนโอเดียน ไป รอบที่สอง ไปครับ ครบสองโลแล้วครับ นี่ ไป แล้วก็ ตรงไปข้างหน้า อันนี้วัดสัมพันธวงศ์ครับ ครบสามโลแล้วครับ ไป ลุยต่อ เดี๋ยวโลที่สี่ลองเปลี่ยนทางหน่อย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสำเพ็ง ยามค่ำคืน แล้วก็ค่อยทะลุออกทรงวาด ไปครับเนี่ย นี่คือซอยวันที่หนึ่ง นะครับ เป็นต้นทางสำเพ็ง อ่ะไป ทีนี้พอ สามทุ่มนี่ สงบมากครับแถวนี้ เหมาะการเดินออกกำลังกาย หรือว่าวิ่งจ็อกกิ้ง อันนี้เป็น ตลาดเช้าสำเพ็งครับ เขาจะเริ่มตั้งขายของกันประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับแล้วเขาจะขายทั้งคืนเลย ยันเช้า นะครับคือโซนนี้ นี่เราก็มุ่งหน้าไปทาง เอ่อท่าเรือราชวงศ์ แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้า ถนนทรงวาด ครบสี่โลแล้วครับ ไป ลุยต่อนี่ครับ ข้างหน้าสุดเนี่ยจะเป็นท่าท่าเรือราชวงศ์ นะครับแต่ว่าเราจะลงเลี้ยวซ้าย ตรงถนนทรงวาดครับ เราก็ตรงไปยาวๆเลยฮะ นี่โรงเรียนเผยอิงครับ ตอนนี้ทรงวาดก็เปลี่ยนไปเยอะครับ มีร้านคาเฟ่ร้านอาหารเข้ามาเปิดเยอะครับ สมัยก่อนย่านนี้จะเป็นย่านขาย หัวหอมกระเทียม ธัญพืชต่างๆ อันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะครับ มาแวะถ่ายรูป ได้ครับแถวนี้ โอเคตอนนี้เราก็มา ลูปใหญ่ เดิมของเราฮะ ปกติ ทางสำเพ็งกับทรงวาดผมจะไม่ค่อยวิ่งครับเพราะว่า เวลานี้รถก็จะวิ่งเยอะ <coughs> อันนี้ค่ะ พาท่านผู้ชมไป ไปเที่ยวเล่น นะครับปกติผมก็จะกลับมาวิ่งเส้นเดิมผมครับตรงนี้ ครบห้ากิโลแล้วครับ ไป ลุยต่อ หกกิโลแล้วครับ ไป ลุยต่อ เจ็ดกิโลแล้วครับ ไป ลุยต่อ ค่อยๆไปครับ ตอนนี้เพจ ห้าสามศูนย์ แปดกิโลแล้วครับ ไป ลุยกันต่อ <coughs> เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเยาวราชดีกว่า เยาวราชวันจันทร์วันนี้ ร้านส่วนใหญ่จะปิดนะครับ จะเปิดแค่บางร้าน คนจะน้อยหน่อย สามารถวิ่งได้แต่ว่าต้องชิดขอบไว้ ตอนนี้ใกล้โลที่เก้าแล้วครับ แปดจุดเจ็ดห้า แล้ว เก้าโลแล้วครับเก้าโล ไปลุยต่อ <coughs> เรากลับมาที่ถนนราชวงศ์ นะครับ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนทรงวาดเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ กลับมาเข้าถนนทรงวาดครับ ตรงไปเลยยาวๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบสิบโลแล้วครับ ตอนนี้ เก้าจุดเจ็ดห้า ครับ วันนี้เป้าหมายเราคือ หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้ใช้เวลาไป สี่สิบหก นาทีแล้วครับ ไป เหลืออีกสิบสี่ นาที ทรงวาด ช่วง สามทุ่มจะสี่ทุ่มนี่ก็ สงบดีนะครับ รถไม่ค่อยมีด้วยตอนนี้ โหแล้วลมเย็นมากครับ เพราะว่า เนี่ย ฝั่งขวาคือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว มันจะมีลมจากแม่น้ำพัดมาตาม ตามพวกซอยเนี้ย ซอยเล็กๆพวกเนี้ย ตอนนี้เรากลับมา ถนนทรงสวัสดิ์ ก็ตรงไปยาวๆครับ สิบเอ็ดกิโลแล้วครับ ห้าสิบสามนาที ไป เหลือเจ็ดนาที ครบชั่วโมง ค่อยๆไป ค่อยๆไป สิบสองกิโลแล้วครับ มา เหลืออีกสามนาที ครบชั่วโมง ตอนนี้เพจ ห้าสี่ศูนย์ครับ โอเค ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ตอนนี้เป็น ระยะ สิบสองจุดหกสี่ กิโล เดี๋ยวเราวิ่งให้ครบ สิบสามโลดีกว่า ไป เหลืออีก สี่ร้อยเมตรเอง สิบสองจุดเจ็ดละ อีกสามร้อยเมตร สิบสองจุดแปด อีกสองร้อยเมตร สิบสองจุดเก้า อีกร้อยเมตร โอเค ครบ สิบสาม โล โอเคครับ โอเค ครบแล้วครับ Easy Run หนึ่งชั่วโมง สิบสาม โลครับ ทั้งหมด สบายสบาย ก็วันนี้ก็ได้ <coughs> ได้วิ่งอีกทางนะครับ พาท่านผู้ชมไปดู ถนนทรงวาดเยาวราชยามค่ำคืน วันจันทร์ค่ำคืน เพราะว่าวันจันทร์เนี่ย เอ่อ เยาวราชจะปิดนะครับ ร้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ขายกัน จะมีแค่ส่วนน้อยที่ขาย บางทีนัก นักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ว่าวันจันทร์ปกติ เยาวราชจะปิด เขาจะไม่รู้กัน เขาจะมา มาปุ๊บ อ้าว ตกใจ เอ๊ะ ทำไมคนน้อย จริงๆมันปิด นี่ก็เลยได้มีโอกาสไปวิ่งเยาวราช ปกติถ้าเป็นวันอื่นนะครับ ไม่ ไม่มีทางได้วิ่ง เพราะว่ารถจะเยอะมาก คนจะเยอะมาก วุ่นวายมากๆ โอเค เรียบร้อยครับ Easy Run หนึ่งชั่วโมง บ๊ายบาย